ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อป๊อปนะคะ ธิลักษ์ วิพัชยากุลนะคะ วันนี้ป๊อปก็มาทำการร้องเพลง cover เอ่อเพลงความจริงของ Room สามสิบเก้า นะคะ ซึ่งเพลงนี้ค่ะเป็นเพลงที่ป๊อปเนี่ยได้เอ่อเขียนจดหมายขออนุญาต cover เพลงนี้กับค่าย Love Is นะคะ โดยที่เอ่อจดหมายเนี่ยก็ได้แจ้งไว้ด้วยค่ะว่า ไม่ใช้ไม่ใช่แบบเชิงพาณิชย์นะคะ ซึ่งตรงนี้ป๊อปต้องขอขอบคุณพี่ทนายวิรัช
ครับ
หวังปิติพาณิชย์มากๆเลยนะคะ
ดีครับ
ซึ่งเอ่อจริงๆก็รู้จักกันมานานแล้วนะคะ เราลงในหนังสือเกิดมาเพื่อชนะเรื่องเดียวกัน
ใช่ๆ
นะคะ แล้วเราก็เอ่อได้คอยเอ่อป๊อปก็เนี่ยค่ะก็คอยขอคำปรึกษาพี่เขาเกี่ยวกับเรื่องของการเอ่ออะไรทุกทุกอย่างแหละที่เกี่ยวกับกฎหมาย
ครับ
จนมาเมื่อก่อนหน้านี้ที่จะทำเพลงนี้เนี่ยป๊อปก็ได้นึกอยากจะทำ cover ขึ้นมาบ้าง
อืม
ซึ่งป๊อปเนี่ยก็มีเจตนาที่ดี
ครับ
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องของกฎหมายอะไร เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ทราบว่าเออมันผิดกฎหมายจนกระทั่งหนูได้เห็นแชร์ของพี่ทนายขออนุญาตเรียกพี่ทนายนะคะ
อืม ครับ อื ม ๆ
ว่าเฮ้ยการ cover เพลงอย่างไม่ใช่เชิงพาณิชย์เนี่ยเราสามารถขออย่างถูกกฎหมายได้นะและที่ทำทำกันเนี่ยผิดกฎหมาย
ครับ อืม
แล้วเราจะสามารถโดนฟ้องร้องได้อย่างไรบ้างโอ้อันตรายมากๆเลย
ครับ อืม
โชคดีมากเลยที่พี่ได้เบรกหนูไว้
ครับ
นะคะจนในที่สุดแล้วก็เนี่ยก็ได้ทำจดหมายตัวอย่างมาให้ป๊อปเนี่ยทำไปเสนอกับค่ายค่าย Love Is เซ็นอนุญาตกลับมาเสร็จปุ๊บ
อืม
ตัวจดหมายนั้นประโพสต์หน้า Facebook ปุ๊บนี่โอ้โหก็ขอบคุณหลายๆท่านมากเลยที่ช่วยแชร์จนไปถึงกรมทรัพย์สินทางปัญญา
อา ครับ
จนไปถึงเอ่อเอ่อเว็บไซต์เอ่อ Post Today แล้วก็ทางช่อง
ครับ
Nation ก็ได้ไปทำข่าวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งเหตุที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะเพราะว่ามีเอ่อหลายท่านนะคะที่เอ่อ
อืม
add เข้ามาแล้วก็เอ่อ inbox คำถามเข้ามารวมทั้งคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าเอ่อเขาเขาจะต้องทำอย่างไรบ้างถ้าเขาอยากทำให้ถูกกฎหมายแบบเราป๊อปก็เลยคิดว่าวันเนี้ยป๊อปเชิญพี่ทนายมาตอบคำถามนี้ดีกว่าโอเคค่ะคำถามแรกของป๊อปนะคะก็คือว่าการที่เราจะทำ
ครับ อืม ครับ อาได้เลย
cover เพลงอย่างไม่ใช่เชิงพาณิชย์เนี่ยค่ะแท้จริงแล้วคืออย่างไร
อืม ก็คืออย่างงี้เวลาที่เรา เรา เอ่อ เรียกว่าการทำร้องเพลง cover เนี่ยนะครับ ปกติคนเราไม่ค่อยเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วการที่เราไปเอาเพลงคนอื่นมาร้องเนี่ย มัน มันผิดอะไร มันคือเป็นเรื่องการทำซ้ำ สอง ก็คือเผยแพร่ต่อสาธารณะนะครับ ซึ่งในส่วนนี้แค่ทำตรงนี้นะครับก็ผิดละ
อืม
นะครับ ซึ่งในตรงนี้มีโทษเป็นโทษปรับนะครับ ก็จำนวนสูงพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เรานำเพลงที่ cover แล้วเนี่ยไปลง YouTube YouTube ที่ต้อง ต้องบอกว่า YouTube เนี่ยเป็นแบบที่เป็น เป็นบอก บอกรับรายได้นะครับ มีคนเข้ามาวิวเยอะๆเนี่ยนะครับ ที่เป็น อันนี้เป็นเชิงพาณิชย์ละถ้า
อ่า
ถ้ามีการรับเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีโทษหนักขึ้นอีกละ
อ๋ออ๋อใช่
มันก็คือโทษจะเป็นเรื่องของการจำคุกละ
อ่า อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องระมัดระวังนะครับอ่า
อ๋อ อ๋อ ก็คือว่าถ้าเราทำคลิปเอ่อ cover เนี่ยนะคะ แล้วเอ่อลง YouTube ปุ๊บเนี่ยเราเราไปเหมือนกับสมัครเพื่อที่จะเขาไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสมัครหรือเขาเรียกว่าเปิดรับอะไรสักอย่างนะคะที่ทำให้เราเนี่ยมีรายได้จากจากเอ่อ
นะครับ จำนวนคนที่วิวเข้ามา
ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเข้าสู่มันกลายเป็นเชิงพาณิชย์ไปแล้ว
ใช
ถ้าเราทำตั้งค่านั้นเอาไว้เนี่ย
่
เรียกว่าเราผิดข้อตกลงผิดผิดผิดข้อตกลงหากเราไปตกลงค่ายว่าเราจะไม่ทำเชิงพาณิชย์เพราะฉะนั้นก็เอ่อเราอาจจะทำ
ใช่ใช่ ครับ
channel ใหม่ของเราถ้าเรากรณีว่าเราจะทำคลิป cover แบบเออเหมือนก็อยากให้อยากให้โชว์ผลงานของเราอะไรแบบนี้นะคะเพื่อแบบอาจจะอยากให้ค่ายเห็นเราเอ็นดูเราดูดูผลงานของเราแล้วเหมือนก็เป็นการนำเสนอตัวเองทางอ้อมอ่ะ
อืมอืมอืม ครับ ครับ
อ่าอะไรแบบนี้นะคะก็พูดง่ายอย่าอย่าให้มีรายได้อ่ะอ่าเราเชิงพาณิชย์ก็คือแล้วสั้นๆก็คือได้รายได้
อืมอืม ใช่เรามีอะไรมีเงินเข้ากระเป๋าอะไว้งั้นเถอะ
อ่า มามีเงินเข้ากระเป๋าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สมมติหนูโพสต์คลิปเนี่ยความจริงรูมให้ได้เสร็จปุ๊บ
ครับ อืม อืม
น้องคะน้องป๊อปคะช่วยมาเล่นให้พี่หน่อยพี่จ้างเท่านี้เท่านี้เท่านี้
อืม
ทำไงดีอะพี่งานเข้า
ตอนนี้ก็ต้องก็ต้องคุยกับทางค่ายแหละครับว่าจะต้องเอ่อมีการคุยว่าจะแบ่งเงินกันเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เราเอาเพลงเข้าไปใช้เนี่ยโดนแน่ๆ
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เราอาจจะคุยว่าเอ่องานนี้เราสมมติเรารับสองหมื่นอ่ะเราก็คุยกับเขาตรงๆเลยว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาจะมี
อืม
rate ของเขานะครับทางค่ายก็จะมี rate ของเขาว่าเขาจะต้องคิดค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างนะครับ
อืม
อ่า
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยเมื่อกี้พูดถึงเล่นดนตรีที่ได้รายได้มา
อืม
อ้าวแล้วเนี่ยเมื่อก่อนอะซึ่งซึ่งหนูก็เพิ่งมารู้ไม่นานเนี่ยแหละเล่นดนตรีตามผับ
อืม ครับ อ่า
ยังไงพี่
คือเล่นดนตรีตามผับเนี่ยมันเป็น
ไม่มีใครอัดเลยแต่หนูเล่นดนตรีตามผับ
มัน มันเป็นการทำซ้ำอย่างหนึ่งนะครับทำซ้ำแล้วก็เผยแพร่ต่อสาธารณะด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าเราทำซ้ำปั๊บเนี่ยก็จะมีคนมานั่งฟังเพลงถูกไหมครับและน้องป๊อปก็จะได้เงินด้วยได้ค่าตัว
ได้รายได้ อ่า อ่ะก็ยอมรับนะว่าเมื่อก่อนก็ได้นะ
อ่าอ่าได้ค่าตัวตรงนี้เนี่ย
<laughs> ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นการทำซ้ำแล้วก็เผยแพร่แล้วก็ในเชิงของพาณิชย์ละ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีทั้งโทษจำคุกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เอาง่ายๆเลยครับที่ผ่านมาคือผิดมันหมดแหละ เพียงแต่ว่าไม่มีใครใครไปจับนะครับก็เหมือนกับว่ากฎหมายบางทีมันก็หลับบางครั้งมันก็ตื่นนะครับเมื่อไหร่ที่มันหลับเนี่ยมันก็ไม่มีใครดำเนินคดีกับเราแต่เมื่อไหร่ที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยคือเขาก็มาดำเนินคดีกับเราซึ่งตรงนี้เราไม่มีทางสู้หรอกเพราะว่าเรานำเพลงเขาเนี่ยไปไป cover หรือว่าไปร้องในที่สาธารณะซึ่งเราเก็บรายได้จากตรงนั้นเป็นในเชิงพาณิชย์ด้วยนะครับ
อืมแล้วถ้าคำถามคือว่าการที่เราทำเพลงของเขาแล้วก็มีเจตนาที่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะมันก็ทำให้เพลงของเขาเนี่ยเออเป็นที่เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยทำไมเราเราก็เจตนาดีทำไมเรายังผิดกฎหมายอีกอะพี่ทำไมกฎหมายใจร้ายกับเราจัง
อืม คืออย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าเพลงที่เราเอามาร้องเนี่ยก็เท่ากับว่าเมื่อไหร่ที่น้องร้องปั๊บเนี่ย
อ่า
นักร้องในค่ายเขาหรือเขาจะต้องไปจัดคอนเสิร์ตอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ฟังก็ต้องมานั่งฟังน้องถูกไหมครับเขาเสียรายได้ไหม ก็เสีย
อ่ะถ้าคำถามคือว่าโหยพี่หนูคิดว่าหลายคนถามคำถามนี้เหมือนกัน
อืมอืม
หนูอ่ะก็ยังไม่ได้เป็นใครดังเต็มที่นะค่าตัวหนูนะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็อาจจะหลักร้อยหรือพันนิดๆเองพี่ต่อชั่วโมงยังไงเขาก็เลือกจะดูคนนั้นมากกว่าเราอยู่แล้ว
ครับ ถูกไงแต่ถ้าทำไมแล้วเขาไม่ไม่จ้างคนคนนั้นดีกว่านะครับถูกไหม
ก็เขาก็เขาอยากจ้างให้เราจ้างเราถูกกว่า
นั่นไงตรงนี้มันทำให้ที่เขาเขาอยากให้เรามาร้องเพลงเนี่ยก็เพราะว่ามีเพลงที่เป็นที่นิยมอยู่
แล้วก็ค่าตัวถูกกว่าด้วย
ใช่ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เขาเสียประโยชน์ก็แทนที่เขาจะมาต้องมาจ้างน้องเขาก็จ้างเขาทำให้เขาได้เงินมากขึ้นดีกว่าเราเราต้องเข้าใจว่าเราต้องคุ้มครองลิขสิทธิ์ทางปัญญาของคนด้วยเอาง่ายๆอย่าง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 ทนายเองเนี่ยเขียนหนังสือนะครับเพราะอยู่ดีๆมีคนเอาไปก๊อปปี้เอาไปไปพิมพ์เองเนี่ย ก็ทำให้จำนวนสมมติว่าพี่พิมพ์มาแล้วสอง สองแสนเล่ม ปรากฏว่าทำให้พี่ขายน้อยๆลงถูกไหมเพราะเขาก็ไปซื้อไอ้ก๊อปปี้ที่มันถูกกว่า ตรงนี้มันก็ทำให้เราให้เราเสียรายได้
อืม อ
นะครับ ซึ่งเนี้ยืเราต้องคุ้มครองไม่งั้นต่อไปเนี่ยคนคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
ม
ฉันก๊อปง่ายกว่า
อืมถ่ายเอกสารเอาเลยหนังสือเนี่ย
ฉันไม่ อ่าใช่หรือว่าเพลงเนี่ยฉัน
<laughs> ถ่ายเอกสารขายกันเลย
ฉันไม่ต้องแต่งใหม่ละ
อืม
และจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ตามตามค่ายเพลงต่างๆเนี่ยเริ่มเริ่มลดละลดนักแต่งเพลงลงเรื่อยๆ
ก็จริงนะ
ลดคนลงเพราะอะไรครับเขาไม่ได้รายได้จากตรงนั้นนะครับเพราะว่าเม็ดเงินที่มันไปถึงเขาเนี่ยมันมันอยู่ไม่ได้เพราะว่าทุกคนก็ไปร้องของตัวเองกันหมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้ทางทางค่ายก็ก็เดือดร้อนนะครับก็ต้องยอมรับตรงนี้ว่า
อืม อืม
เราจะทำยังไงให้มันเป็นธุรกิจที่สามารถอยู่ด้วยกันได้นะคนที่แต่งเพลงอย่าลืมว่าเขาก็ต้องนั่งหลังขดหลังแข็งกว่าได้สักท่อนหนึ่งที่เพราะๆเนี่ย เขาต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะเรียบเรียงคำพูดเนี่ยแต่เรามาร้องฟรีได้เงิน
ใช้เวลานาน
มันแฟร์ไหม
ในมุมหนึ่งก็ถือว่าเราเอ่อ
อืมจริงๆก็คือการขโมยแหละเป็นการขโมยขโมยแบบลิขสิทธิ์ทางปัญญาเขาแหละนะครับ
อาจจะไม่แฟร์ไม่ไม่ใช่อาจจะไม่แฟร์ อืมค่ะ
ทำไมเราไม่ทำให้ให้ให้เป็นอุตสาหกรรมก็คือเราพูดคุยกันนะครับ
คือก็เรียกว่าอะไรที่ผ่านมาที่เราที่เราไม่ทราบเนี่ยก็โอเคนะมันผ่านมาแล้วกฎหมายกฎหมายหลับให้เราช่วงนึงแต่ตอนนี้เมื่อเราทราบแล้วอ่ะเราก็คิดว่าเป็นดุลยพินิจของหลายๆท่านแล้วนะคะว่าเออเราจะเลือกที่จะทำให้ถูกตั้งแต่วันนี้เลยหรือเปล่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะป๊อปทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาด้วยด้วยเจตนาที่ดีนะคะก็เอ่ออาจจะมีตะกุกตะกักมีตื่นเต้นไปบ้างนะคะแต่อย่างไรก็เป็นเจตนาที่ดีที่อยากทำให้กับทุกท่านนะคะก็สำหรับใครที่เอ่ออยากจะทำ
อืม อ่าผ่านไปเป็นไร อ่า อืม ใช่ อืม
cover แบบนี้บ้างนะคะแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย ด้วยอะไรแบบนี้นะคะอยากจะลองเห็นตัวอย่างจดหมายของป๊อปอยากจะนำเอ่ออยากจะไปขอ cover ในรูปแบบเดียวกันสามารถปรึกษาป๊อปได้นะคะขอตัวอย่างจดหมายกับป๊อปได้นะคะป๊อปยินดีที่จะมอบให้เลยนะคะก็อาจจะเข้าส่งเมลนะคะเข้ามาขอได้ที่นะคะ
ครับ
p o p t i l u c k at hotmail dot com นะคะ
ครับ
ค่ะก็ ป๊อป ธิลักษ์ at hotmail dot com นะคะก็ส่งเมลเข้ามาขอตัวอย่างกันได้เลยแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเนี่ยก็อาจจะส่งมาให้ป๊อปแล้วเดี๋ยวป๊อปไปถามพี่ทนายมาให้หรือว่าจะติดต่อถามกับทางพี่ทนายวิรัชโดยตรงก็ได้นะคะ
ครับ
ก็ติดต่อพี่ทนายได้ยังไงบ้างคะ
ที่ที่ Facebook อ่าแฟนเพจนะครับที่ทนายวิรัชนะครับพิมพ์ว่าทนายวิรัชก็ขึ้นละ
ค่ะ โอเค
นะครับครับผม
ค่ะก็ลองเข้าไปที่เยี่ยมชมที่แฟนเพจที่เขาดูนะคะก็มีเอ่อเรียกว่าความรู้ทางกฎหมายมากมายให้ทราบนะคะตอนนี้เอ่อไม่ต้องห่วงว่ากฎหมายอยู่ไกลหรือว่าเข้าใจยากนะคะตอนนี้เรามีพี่ทนายวิรัชนะคะทำให้กฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องง่ายแล้วก็สนุกที่จะเอ่อเรียนรู้แล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทนายวิรัชหวังกิติพาณิชย์มากๆนะคะก็เอ่อคลิปนี้ก็อาจจะมีตะกุกตะกักตื่นเต้นไปบ้างนะคะยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ว่ายังไงลองดูนะคะแล้วก็ถ้าสนใจจะ
ครับ ครับ ครับ
cover ยังไงอย่าลืมค่ะขอจดหมายกับป๊อปได้เดี๋ยวป๊อปทำส่งไปให้ได้เลยนะคะมาร่วมกันทำในแบบที่ถูกกันนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ